I was busy thinking.
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมไปหา Photoshop Beta มาเล่นแล้วนะครับ เห็นหลายคนเขาเล่นกันเมื่อนานมาแล้วนะครับ เป็น สิบ วันแล้ว ผมเพิ่งจะหามาได้นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจะต้องเป็นตัวเสียตังค์นะครับ ก็คือใครที่จ่ายรายเดือนซื้อพวก Photoshop อ่าเขาไม่ได้ซื้อครับ เขาเรียกว่าเช่านะครับ เช่าซื้อส่งเดือนละประมาณ สามสี่ร้อย เนี่ย ก็จะสามารถดาวน์โหลดมาเล่นได้นะครับในตัว beta ผมก็จัดมาเรียบร้อยแล้วนะครับ โหลดมาให้เพื่อนๆดูว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ หลักๆก็มันก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ว่าจะเพิ่มเรื่องของการใช้ ai ในการช่วย retouch ภาพนะครับ เหมือนสมมุติว่าเมื่อก่อนอาจจะ retouch นานหน่อยนะครับ แต่ว่าตอนเนี้ย retouch แล้วก็สามารถใส่ key เขาก็จะหารูปที่มันเหมาะสมมาให้อะประมาณนั้น มา มาดูกันนะครับ อันนี้หน้าแรกเลยนะจ๊ะ หน้าแรกก็มันก็จะมี tutorial อยู่แล้วเนี่ย เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ยอยากเรียนรู้อะไรก็สามารถกดเข้าไปแล้วก็เรียนได้เลยนะครับ เมื่อกี้ผมลองโหลดตัว Smooth Skin แล้ว มันจะมีให้ดาวน์โหลดนะครับ มันก็จะจิ้มให้หน้าเนียนได้เลยนะครับ เจ๋งนะฮะ ตรงเนี้ยผมว่าดีนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวนี้แอปมือถือแอปอื่นๆ มันมันทำหน้าเนียนให้แล้วอะ Photoshop ยังยังจะไม่ทันเขานะ ถ้า Photoshop ไม่ทำนะครับ เพราะว่า Photoshop ต้องมานั่งลบเองไงนะครับ จริงๆมันน่าจะมีแบบเนี้ยลบให้แบบระดับหนึ่งแล้วค่อยมามาตบอีกทีหนึ่งนะครับอ่ะโอเค มาดูกันเดี๋ยวผมเปิดรูปนะครับ ก็เอาเรื่องของการเปลี่ยนสีเสื้อก่อนแล้วกันเนาะ เปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยมันจะทำได้ง่ายนะครับ เนี่ยเมนูมันจะมีตรงนี้นะครับ ด้านข้าง เพื่อนๆก็สามารถแตะค้างนะครับ มันก็จะขึ้นนะครับว่าทำอะไรได้บ้างอ่ะเดี๋ยวผมลองให้ดูเห็นไหมขึ้นบอกนะครับว่าทำยังไงแล้วก็มีบอกตัวคีย์ลัดนะครับ อย่างตัวเนี้ยเห็นตรง W ไหมตรง W ก็คือคีย์ลัดนะครับเนี่ย W อย่างเงี้ยอันนี้ตัว L เป็นคีย์ลัดนะครับ Lasso ทู อะไรประมาณนี้นะครับอ่ะทีนี้เรามาลองเปลี่ยนสีเสื้อ ถ้าเปลี่ยนสีเสื้อเนี่ยก็ใช้ตัวตัวนี้ครับ ตัว Lasso ทู นะครับ จริงๆจะใช้อะไรตัดก็ได้นะ แต่ว่าไอ้ Lasso ทู อ่ะมันจะใช้วิธีปาดเอาแบบเนี้ย ปาดตรงเสื้อนะครับ หรือถ้าเพื่อนๆขยันก็ตัดวิธีอื่นก็ได้นะครับ วิธีตัดเนี่ยมันมันไม่ได้จำกัดนะครับเนี่ยแค่ selection นะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้ขึ้นมาให้เราเนี่ย generate ตรงนี้นะครับอ่า อันนี้เนี่ยก็พิมพ์นะครับว่า อยากได้อ่า ได้แบบไหนนะครับ ผมก็จะพิมพ์เหมือนกับว่าเสื้ออะไรกันนะ เสื้อสีส้มนะครับ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ใส่เสื้อสีส้มนะ เดี๋ยวขอพิมพ์ภาษาไทยตรงนี้ก่อน เสื้อสีส้ม สมมติเราจะไปก้าวไกลใช่ไหม Orange shirt อ่ะเนี่ยผมก็จะ ก๊อปวางตรงนี้นะครับ เห็นไหมเพื่อนๆเห็นเนาะวาง แล้วก็กด generate นะครับ เห็นเนาะ มันก็จะ generate เสื้อมาให้นะครับ ซึ่ง ไอคน generate มันคือ ai นะครับ ความฉลาด ก็ก็ต้องมาลุ้นกันว่ารูปที่มันหามาเนี่ย มันจะเนียนไหมนะครับ มันจะ generate มาทีละสามรูปนะครับ อยาก gen เพิ่มก็กดแบบนี้แหละครับ มันก็จะ gen มาทีละสามทีละสามแต่ว่า รอนานนิดนึงนะครับ อันนี้น่าจะเกี่ยวกับ เกี่ยวกับเน็ตด้วยหรือเปล่า หรือว่าเกี่ยวกับสเปคเครื่องด้วยหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะครับ แต่ว่าของผมนานพอสมควรนะครับ <laughs> อ่าโอเค มาอย่างมาอย่างมาอย่าง แต่ของผมตอนมันแบบมันมันหน่วงแบบเนี้ย ผมกด cancel ไว้มันได้ เห็นนะลองกด cancel ให้ดู แล้วมันจะขึ้นมาเลย อันนี้ไม่ให้กดซะแล้ว มายัง ได้ไหม ไม่ได้ครับ อันนี้พอกด cancel ไม่มา ขออีกทีนะ ต้องรอเต็มหลอดนะครับ บางทีมันไม่เต็มหลอดแล้วผมกด cancel มันก็ติดไง ผมก็เลยงงว่า เอ๊ะ ทำไมอย่างนั้นล่ะนะครับ อ่ะรอแป๊บหนึ่ง อ่าโอเคมาแล้วครับเสื้อ <laughs> เนี่ยพอผมกด cancel น่ะมันได้นะครับ ก็เลยไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันต้องรอเต็มหรือเปล่า อ่ามาดูมาดูกันนะครับ มันจะเจนมาสามรูปนะครับ เห็นป่ะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านข้างนะครับ อันนี้รูปแรกนะครับ ใช้ได้ รูปสอง โอ้โหก็ใช้ได้ รูปสาม อืมใช้ได้อยู่นะครับ แต่ว่าอาจจะต้องมา มาทำเพิ่มนะครับ เพราะว่าเนี่ยดูดิรอยต่อมันก็ไม่ค่อยเนียนเท่าไหร่ เห็นไหม เห็นไหมเพื่อนๆก็ต้องเลือกเอาแล้วก็มาแต่งต่อนะครับ มาแต่งต่อได้อ่ะประมาณนี้นะครับ ถ้าเจนเพิ่มอีกเสียเวลานะครับเนี่ย อ่ะอันนี้เป็นเรื่องการเปลี่ยนสีเสื้อใช่ไหม ง่ายๆนะครับ แล้วก็ อ่าเพิ่มนะครับ เพิ่มรูปภาพเข้ามาใช้ตัว เหมือนเดิมครับ ไอ้ Lasso Tool นะครับ ผมจะเพิ่มกระต่ายตรงนี้นะครับ สมมติมีกระต่ายตรงนี้ก็วงเลยนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปพิมพ์ใส่ สิ่งที่เราจะให้มันโผล่มานะครับ เดี๋ยวผมจะใส่เป็นอะไรดี กระต่ายแล้วกันนะครับ กระต่าย Rabbit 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 รอแป๊บนะครับ รอมัน gen เหมือนเดิมนะครับ generate เหมือนเดิมนะครับ อ่ะ มาแล้วครับกระต่ายมีสามตัว หนึ่ง สอง สาม อ่ะ เพื่อนๆว่าไง เพื่อนๆว่าไงนะครับ ผมว่ามัน มันก็พอได้นะครับ มันก็พอได้ เพื่อนๆว่าโอเคไหม แต่ว่าอาจจะต้องมาแต่งเพิ่มนะครับ ผมว่า เพราะว่าถ้ามาเลยเนี่ย ถ้าเราไม่มาแต่งเพิ่มมันจะไม่ค่อยสวยนะครับ ผมว่าเอาต้องเป็นกระต่ายขาวอะ ผมว่าต้องกระต่ายขาว อ่า มาแล้วครับ กระต่ายขาว นี่กระต่ายขาวโอเคเลยนะครับ หนึ่ง สอง สาม เพื่อนๆว่าตัวไหนดีนะครับ น่ารักว่ะ เห็นไหม ได้อยู่นะ อาจจะต้องเข้ามาอาจจะมาปรับทรงปรับไซส์นะครับ ขยงขยับเอานะครับ แต่ว่าอาจจะต้อง อาจจะต้องมาปรับเพื่อความเหมาะสมอีกทีนะครับ เนี่ย เนี่ยอาจจะต้องปรับเพื่อความเหมาะสมอีกที ลองดูครับ ลองดู อ่ะ ผ่านไปสองอันแล้ว เพิ่มนะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีเสื้อนะครับ เพิ่มกระต่าย อ๋อ ทีนี้เรื่องของการ crop นะครับ crop แล้วก็ยืด ยืดภาพออกนะครับ ไปที่นี่ครับ คำสั่ง crop ด้าน ด้านนี้นะครับ นี่ crop crop นะครับ แล้วก็เลื่อนออกนะครับ สมมุติเราจะ เราจะเอาข้างบนขึ้นดีกว่า ข้างบนขึ้นนะครับ กด enter นะครับ แล้วก็ไปที่ตัวนี้ครับ rectangular นะ แล้วก็ปาด ให้มันกินเข้ามานิดนึงนะครับ แล้วก็กดเลยครับ อ่า เนี่ย generative นะครับ ปุ๊บ แล้วก็ตรงนี้ไม่ต้องกดอะไรครับ กด generate ได้เลยนะครับ มันก็จะรู้เลยว่าเราต้องการยืดนะครับ กดเข้าไป มันก็จะยืดขอบเขตข้างบนขึ้นมานะครับ สุดยอดมากๆนะครับ จะบอกว่า Snapseed ทำได้เป็นชาติแล้วนะครับ แอป Snapseed แอป Snapseed ทำมานานแล้วนะครับ โอ้โห Photoshop เพิ่งจะทำนะครับ ล้า ล้าหลังกว่าเขานิดนึงนะครับ เห็นไหมครับ โอ้ ว่าไงเนียนไหม เนียนอยู่เนาะ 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 ผมว่าโอเคนะครับ ถ้าอยากจะเปลี่ยนหรือว่าเนี่ย อยากจะปาดแล้วก็ใส่คีย์เหมือนแบบท้องฟ้าสีแดงสีอะไรก็ลองดูนะครับ มัน มันอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์เลยครับตอนนี้นะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวจะยาวเกินไป อ้อ มันมีเรื่องของ เอ่อ ตัดพื้นหลัง อ่ะ เดี๋ยวขอดึงมาอีกรูปหนึ่งนะครับ จะได้ไม่งง ตัดพื้นหลังนะครับ เราเปิดมาใช่ป่ะ เปิดมาเนี่ย สามารถ select object เฉพาะตัวเราได้นะครับ ลองดูเดี๋ยวลองกดเห็นไหม มันก็จะเลือกของเราใช่ไหม รอแป๊บนะครับ รอแป๊บ Select เลือกให้ไหมเนี่ย สักครู่นะครับ เห็นไหม ง่ายมากนะเลือกง่ายๆนะครับ แต่ก็ค่อยอาจจะมา ตกแต่งเพิ่มเติมก็ได้นะครับ ตกแต่งเพิ่มเติมหรือ อีกอันนึงนะครับ เลือก remove background นะครับ ข้างๆกันเห็นไหมตัดพื้นหลังแล้วนะครับ ทีนี้อยากจะแบบ เลือกเอ่อ ผมเพิ่ม layer อีก layer หนึ่งนะครับ แล้วก็ เลือกเป็น rectangular เนาะ ปาด แต่ผมก็จะเลือกอสถานที่นะครับ สมมุติเอาเป็นไปไหนดีไปฟูจิไหมฟูจิ ฟูจิ มาแล้วครับ รูปภูเขาไฟฟูจิ นาง generate มาให้สามรูป โอ้โห ได้ไหมล่ะ อ่ะทีนี้ลองลองเอา layer เรามาอยู่บน <laughs> ได้อยู่นะ ทีนี้อาจจะต้องแบบปรับทรงปรับไซส์แบบขนาดหน่อยนะครับ ใหญ่ไป นะครับ ประมาณนี้ลองเล่นดูดิเพื่อนๆนะครับเนี่ยอยากใส่อะไรก็ใส่เลยอ่ะเดี๋ยวผมลอง เอาอะไรอ่ะ เอา พระอาทิตย์ sun นะ sun โอ้โห พระอาทิตย์มาแล้วครับ โอ้ไก่กา เสียเวลา เสียเวลาชีวิตจริงๆอะพระอาทิตย์ อ่ะ อย่างนี้ได้อยู่นะ อย่างนี้ได้อยู่ โอเค ก็ลองทรงลอง save ดูนะ มัน save ได้ไหมอ่ะ ผมยังไม่เคย save เลยนะ ก็น่าจะได้แหละนะครับ ได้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 ปกตินะครับ เพื่อนๆลองนะครับ ลองเล่นดูนะครับ อ่า วันนี้ก็ได้เรื่องของการเปลี่ยนสีเสื้อเนาะ เปลี่ยนสีเสื้อ เปลี่ยนสีชุดก็ใช้วิธีเดียวกันนะครับ ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็ อ่า select นะครับ วาด อ่า ส่วนที่เราจะแปะขึ้นมาตรงนี้นะครับ เพิ่มกระต่าย อาจจะเพิ่มเรือ เพิ่ม เอ่อ อะไรอะ ปลาก็ได้นะครับ หรือว่าตรงนี้เป็นต้นไม้ เอ้ย ไม่ใช่ต้นไม้อะไรอยู่บนนั้น เป็นพระอาทิตย์นะครับ เป็น คนเล่นน้ำ เครื่องบินอะไรก็ว่าไป หรือว่าจะ selection เพื่อที่จะเปลี่ยนสีท้องฟงท้องฟ้าได้หมดนะครับ ลองเล่นดูนะครับ แล้วก็การยืดนะ ยืดที่ผมสอนไป ยืดภาพนะครับ ด้านข้างก็ได้นะ ด้านบนก็ได้ ทำทีละฝั่งนะครับ แล้วก็เรื่องของการ remove background ใส่ background นะครับ ก็มันทำให้การแต่งรูปอ่ะ มันเร็วขึ้นนะครับ มันง่ายขึ้นเหมือนกับ อ่า มันลดเวลาในการหารูปภาพจาก Google หรือว่าจากรูปอื่นๆไง มันช่วยลดเวลาตรงนั้น แต่ว่าอาจจะต้องมาดูว่าที่เขา generate มา สาม รูปเนี่ย บางทีอาจจะเจอรูปที่ถูกใจ บางทีไม่ถูกใจก็ generate ใหม่ก็เสียเวลาเหมือนกัน ผมว่าไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่นะครับ แต่สะดวกขึ้นหารูปได้เร็วขึ้นเท่านั้นเองนะครับ โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ด้านล่างมีลิงก์ Affiliate โปรแกรมที่ผมทำอยู่นะครับ ก็จะมี Shopee Lazada แล้วก็ Asset นะครับ เก็บคูปองส่วนลดส่งฟรีนะครับ เดี๋ยวจะมีกิจกรรม หกหก นะครับ อย่าลืมเข้ามาเก็บคูปองไว้ซื้อของนะครับ ส่วนลดเยอะแยะมากมายเลยนะครับ แล้วก็มีประกันรถยนต์ออนไลน์นะครับ ซื้อของออนไลน์สินค้า ไอ ที ออนไลน์มีหมดเลยนะครับ แล้วก็สมัครบัตรเครดิตออนไลน์นะครับ ใบดังๆ ผมมีทั้งนั้นเลยนะครับ ไว้เดี๋ยวจะมาทำคลิปรีวิวให้อีกทีนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวมาเล่นต่อนะครับ Photoshop กำลังมันเลย โอเค สวัสดีครับ